ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างมากมาย วันนี้เนี่ยอยากจะอธิบายให้ฟัง มากๆว่า ในชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะที่คุณใช้ชีวิตสักพักหนึ่งคุณก็จะต้องเจอปัญหานั่นโน่นนี่นะครับเป็นเรื่องปกติเลย อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมว่าอย่าลืมว่านะครับไม่ว่าตอนนี้ สถานะชีวิตคุณจะเป็นยังไงก็ตามแต่ พอคุณตื่นเช้ามานี่คือคำแนะนำด้วยความจริงใจนะด้วยความจริงใจนะครับจะจะจนจะ ฐานะปานกลางจะรวยนิดนึงจะโคตรรวยอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณตื่นเช้ามาเนี่ย คุณต้องยอมรับข้อหนึ่ง ยอมรับข้อหนึ่งพิมพ์ไปนะครับว่า เอาเอาเอาไม่ต้องตื่นเช้ามาเอาตอนนี้เลยดีกว่าเอาตอนนี้เลยตอนนี้เลยวินาทีนี้เลย เอาจริงๆนะ คนทั่วโลกเขาสรุปตรงกันว่า ไม่มีใครรู้ว่าตัวเอง มีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าอันนี้จริงๆนะไม่มีใครรู้แต่คาดการได้ว่าน่าจะมีแต่เอาจริงๆแล้วไม่รู้ ในเมื่อมันไม่รู้ คุณสังเกตไหม ชีวิตในวันนี้ มันไม่ได้มันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากเมื่อวานนี้แบบเยอะแยะไปหมดหรอกมันไม่ได้แตกต่างกันมากคุณก็คงจะกินข้าวเวลาไล่เลี่ยของเมื่อวานนี้ ใช่ไหมใช้ชีวิตที่คุณคุ้นเคยชินชิน ที่คุณปรับตัวเข้ากับมันแล้ว ใช่ไหม ฉะนั้นในในเมื่อวันนี้มันไม่ได้มีอะไรประสบการณ์ชีวิตมันไม่ได้เวอร์มันไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวานนี้แบบเยอะแยะ มันคล้ายๆกัน แล้วความลับแห่งการใช้ชีวิตข้อหนึ่งก็คือ เอาเฉพาะแค่วันเดียววันนี้ คนจนตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยจะอนุญาตจะมอบให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขหนึ่งวันให้ตัวเองได้ไหมคนฐานะปานกลางได้ตัดสินใจได้เลือก ได้เลือกว่า ฉันจะขอมอบความสุขให้ตัวเองเป็นคนที่วันนี้มีความสุขได้ไหม นี่คือสิ่งแรกที่อยากจะบอกคุณว่าที่จริงแล้วมันคือ here and now here and now ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ที่คุณมั่นใจได้เลยว่า คุณจะเลือกมีความสุขหรือเปล่า นี่คือสิ่งแรกนะครับที่ขอแนะนำ ว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนจะโคตรรวยล้นฟ้า หรือจะแบบแทบหาเงินได้วันละไม่กี่ร้อยก็ตามก็ตาม คนที่เขารวยกับคุณเขาไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เขามีเวลาของเขาหรือเปล่าเขาไม่รู้หรอก คุณเข้าใจไหม ฉะนั้น มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่า ถ้าเราไม่รู้แน่ๆว่าวันพรุ่งนี้มีไหมเนี่ยแล้วเราก็จะทำตัวแย่ๆนะครับไม่ใช่นะแต่หมายความว่า ช่วยเลือก แค่หนึ่งวัน ปัจจุบันขณะให้มีความสุขทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้คุณกำลังประสบความสำเร็จแล้วในขณะเดียวกันนะครับคุณค่อยๆวางแผนอนาคตก็ได้ ข้อที่สองที่เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตที่ดีมากๆก็คือ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นถ้า การเปรียบเทียบ ทำให้คุณเจ็บปวดและเป็นทุกข์ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับที่เราจะเข้าไปในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเห็นคนที่รวยกว่าเรา แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับโปรไฟล์ของเขาท่าทางเขาจะมีความสุขกว่ากว่าเราเขาจะสะดวกสบายเขาจะมีเงินมาก ช่างเขาครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบคุณจะไม่มีวันมีจิตใจที่ สงบสุขเลย เพราะว่าคุณโมแต่คิดว่ามีคนอื่นดีกว่าตัวเราเองไปเรื่อยๆนะครับลองนึกภาพนั้นดูว่า ถ้าคืนเป็นแบบนี้คุณคงจะหาความสุขไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกฎข้อแรกที่จงมีความสุขในวันนี้มันก็จะหายไป <coughs> นึกออกไหม การที่ปีใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะตั้งปณิธานปีใหม่ตั้งเป้าหมายอะไรได้ทั้งนั้นตั้งไปเลยนะครับ ตั้งเยอะๆเลย เพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่า ความสุขเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณใช้ชีวิตคล้ายๆเมื่อวานนี้แหละคล้ายๆกันเลยคุณก็ยังคงกินอาหารนะครับวันละสองสามมื้อ หรือคุณก็ยังคงที่จะไลฟ์สไตล์ การแต่งตัวการเข้านอนของคุณการตื่นนอนแปรงฟันล้างหน้านึกออกปะ ในเมื่อมันมัน repeat ซ้ำๆซ้ำๆ ทำไงคุณถึงแบบว่าจิตแห่งปัจจุบันขณะคุณของคุณเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะอาการที่คุณเป็นอยู่ก็คือ being happy คุณโลกข้างในตัวคุณ การเป็นของคุณคุณบอกได้ว่าข้างในของคุณนั้นคุณไม่ได้กำลังเครียดนะกำลังกลัวนะกำลังกังวลกำลังหดหู่กำลังโกรธกำลังเศร้านะกำลังเครียดแค้นพยาบาท ทั้งหมดนั่นน่ะ มันจะไม่ยอมให้คุณ being happy คุณนึกภาพออกไหมมันเราไม่มีทางที่เราจะมีความสุขในปัจจุบันได้ถ้าวินาทีนั้นเรากำลังโกรธใครอยู่เรากำลังอิจฉาใครอยู่เรากำลังเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าเรารวยกว่าเราเก่งกว่าเรามีพรสวรรค์มากกว่าเรา บอกเลยนะครับช่างเขาเถอะจริงๆสาม ศิลปะในการใช้ชีวิตอันหนึ่งที่คุณควรจะรู้เอาไว้นะครับก็คือ คุณคุณจะต้องหยุดหยุดการเรียนรู้ นะหยุดการเรียนรู้ชนิดที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยก็คือการที่พร่ำบอกตัวเอง พร่ำบอกคนอื่น ว่า ฉันทำไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณจะพูดหลุดปากอะไรออกไปว่าฉันทำไม่ได้เนี่ยคุณควรจะพิจารณาไตร่ตรองให้ดีว่า ทำไม่ได้หรือไม่ต้องการทำมันคนละประเด็นกันนะ มันคนละประเด็นกัน มันมันง่ายมากๆที่เราจะบอกปัดไปเรื่อยๆ ฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอก นี่คือการที่คุณ กำลังบอกว่าคุณไม่มีศักยภาพอะไร คุณไม่มีความสามารถอะไร หรือคุณไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง อันนี้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับ คือไปเรียนรู้การช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เข้ามา เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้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  โลกใบนี้เขาจะปฏิบัติต่อเรายังไงครับ ในเมื่อใครคุยกับเราเราก็บอกเขาว่าเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ เธอแบกข้าวสารได้ไหมไม่ได้ เธอร้องเพลงได้ไหมไม่ได้ เธอเขียนหนังสือได้ไหมไม่ได้ เธอขยันได้ไหมไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ คือเรียนรู้ที่จะเป็นง่อยคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยเด็กทุกคนเติบโตขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีสภาวะนี้ แต่ learned ไปเรียนรู้เข้ามา เชื่อไหมไปเรียนรู้เข้ามานะครับ แล้วค่อยๆติดนิสัยขึ้นมา ติดนิสัยขึ้นมา ทีละนิดทีละนิดจนมันเคยชิน